สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมๆกันกับ Money Hero แล้วก็ไอแลนด์ทัทิชานะคะ เปิดหัวมาแบบนี้นะคะ หน้าจอตัวใหญ่ก็คือวิกฤตเศรษฐกิจค่ะ ที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ หลายๆคนเนี่ยกังวลว่าถ้าหากเฟดขึ้นดอกเบี้ยนะคะ ก็จะมีวิกฤตเศรษฐกิจที่เป็นเงินเฟ้อเกิดขึ้นมาได้ แล้วในเรื่องของการลงทุนในตลาดหุ้นล่ะคะ เราจะทำยังไง เราจะวางแผนอย่างไรดี หรือว่าจะเตรียมตัวรับมืออย่างไร ซึ่งแน่นอนเลยนะคะ ว่าบางคนบอกว่าก็ติดตามข่าวให้มันใกล้ชิดขึ้น แล้วจะติดตามช่องทางไหนล่ะคะ เออนะ ส่วนใหญ่ข่าวที่ออกมา มันต้องมีวิกฤตเกิดขึ้นก่อน แล้วมันถึงจะมีข่าว เพราะฉะนั้นนะคะ มีเครื่องมือหนึ่งตัวค่ะ ที่จะมาช่วยเพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะใช้ในการจับสัญญาณวิกฤตเศรษฐกิจที่จะเกิดขึ้นได้นั่นก็คือ ทู เทน Spread เจ้า ทู เทน Spread นะคะ มันเป็นในเรื่องของตัว เปอร์เซ็นต์ yield หรือว่า bond yield bond yield เนี่ยมันเป็นพวกอ่ะพันธบัตรรัฐบาล นึกออกไหมของอเมริกานะคะ แต่ว่าของไทยก็มีเหมือนกันนะคะ ทู เทน Spread ของประเทศไทยก็มี แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาจะใช้ bond yield กันนะคะ เนื่องจากว่าการเคลื่อนไหวอะมันเคลื่อนไหวเหมือนกันทั่วโลกนั่นแหละ แต่ว่าเราก็สามารถที่จะนำของเราไปเปรียบเทียบกันได้นะคะ ทีนี้ค่ะเพื่อนๆมันจะต้องมีการคำนวณ ในเรื่องของการคำนวณนะคะ เขาจะใช้ตัวที่เป็นอัตราผลตอบแทนพันธบัตรตราสารหนี้ในรุ่นที่เป็นอายุ สิบ ปีนะคะ ตรงนี้เอามาลบกับรุ่นอายุ สอง ปีจากชื่อคือ ทู เทน Spread ใช่ไหมคะ ทู ลบ สิบ แต่ในความเป็นจริงคือเราต้องเอา สิบ ปีไปลบด้วย สอง ปีนะคะ ทีนี้เนี่ยนักลงทุนนะคะก็สามารถที่จะใช้เครื่องมือตรงนี้ค่ะในการสะท้อนอารมณ์ของกองทุนระดับโลกได้ เพราะว่าไอ้ตัว bond yield เนี่ยนักลงทุนน่ะเขาจะเป็นนักลงทุนที่เป็นรายใหญ่ เป็นพวกกองทุนนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นนักลงทุนที่แบบเงินหนามากๆนะคะ ซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดว่าเขามีการเทขายพันธบัตรลงเรื่อยๆ เจ้าตัว ทู เทน Spread เนี่ยมันจะมีการปรับตัวลดลงมานะคะ เนื่องจากว่าเวลาที่ดอกเบี้ยขึ้น ดอกเบี้ยระยะสั้นคือ สอง ปี มีการปรับตัวขึ้นนะคะ ทางนักลงทุนเนี่ยเขาก็จะมีการเทขายพันธบัตรออกมานะคะ ทำให้ราคาพันธบัตรเนี่ยมีการลดลง แล้วหลังจากนั้นนะคะ ตลาดหุ้นค่ะก็จะมีการปรับตัวลดลงตามด้วย โดยปกติแล้วนะคะ ในเรื่องของ bond yield เนี่ยในระยะยาวค่ะ สิบ ปีอ่ะ มันย่อมจะอยู่สูงกว่าอยู่แล้ว สมมุติว่า bond yield นะคะ อยู่ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ คือจุดนี้ bond yield รุ่นอายุ สิบ ปีเนี่ย มันอยู่ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ เป็นเปอร์เซ็นต์ดอกเบี้ย พูดกันให้เข้าใจแบบภาษาไทยนะคะ แล้วก็ดอกเบี้ยในระยะสั้นค่ะ อยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ คือจุดนี้ เพราะฉะนั้นนะคะ ลักษณะของกราฟเนี่ย ทู เทน Spread อ่ะ มันจะเป็นลักษณะนี้ คือมีการโค้งขึ้น <laughs> ไม่ตรง เออ เอาเป็นว่าเข้าใจกันว่าตรงนี้คือ สี่เปอร์เซ็นต์ ละกันนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าดอกเบี้ยในระยะสั้นมีการขยับขึ้นมาค่ะ เป็น สามเปอร์เซ็นต์ คือจุดนี้ และดอกเบี้ยระยะยาวยังคงอยู่ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ จุดเดิมนะคะ ตัวหน้ากราฟเนี่ย ชาร์ตนะคะ มันก็จะขึ้นมาเป็นอย่างนี้ อ่า ซึ่งนะคะตัว two ten Spread เนี่ยตัวกราฟมันก็จะมีการแฟลตขึ้นมา คือมีการแบนขึ้นไปนะคะ ซึ่งแบนขึ้นไปแบบนี้เนี่ยสภาวะในเรื่องของการลงทุนมันก็จะหนืดหนืดนะคะ อาจจะไม่ได้หวือหวามาก แต่ในทางกลับกันค่ะเพื่อนๆ ถ้าหากว่าดอกเบี้ยในระยะสั้นไปอยู่ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ สมมุตินะ และดอกเบี้ยระยะยาวเนี่ยอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ ลักษณะของตัวกราฟนะคะมันจะเป็นแบบนี้ คือดอกเบี้ยระยะสั้นสูงกว่าระยะยาว ทำให้นะคะตัวที่เป็น two ten Spread เนี่ยเกิดการติดลบ อย่างอันเนี้ยปกติแล้วนะคะเขาจะคำนวณแบบนี้ ดอกเบี้ยระยะยาว สี่เปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะ สิบ ปีเนี่ยมันคือ สี่เปอร์เซ็นต์ เราก็จะตั้งด้วย สี่เปอร์เซ็นต์ อ่า แล้วเราก็จะเอาไปลบกับ สอง นะคะ เราก็จะใช้เป็น สิบ ปี ลบ สอง ปีนะคะ แต่ชื่อถ้ามันใช้คำว่า ten to spread มันอาจจะไม่เพราะ เขาก็เลยใช้เป็น two ten spread นะคะ ความเป็นจริงคือต้องเอามาลบสลับกันเนาะ ผลที่ได้นะคะ มันก็จะกลายเป็นเท่ากับ อันนี้คือผลนะ two ten spread ก็จะออกมาเป็น สอง ยังไม่ติดลบ แต่ในทางกลับกันถ้าหากว่านี่เลยค่ะ ตัวดอกเบี้ยในระยะยาว สิบ ปีอยู่ที่ สอง สมมติว่าอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ นะคะ และดอกเบี้ยในระยะสั้นเนี่ยมันอยู่ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะเพื่อนๆ มันก็จะต้องเอา สิบ ปีมาลบด้วย สอง ปี ก็จะกลายเป็น สองลบสี่ เพราะฉะนั้นผลที่ได้ก็คือลบสอง เนี่ยเท่ากับว่า two ten Spread นะคะ มันติดลบ ทางฝั่งนี้นะเพื่อนๆ ฝั่งอันนี้เนี่ยเขาจะเรียกกันว่ามันเป็น yield curve ปกตินะคะ ฝั่งนี้ สีเหลืองฝั่งนี้ อันนี้คือ yield curve ปกติ ทรงกราฟมันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ แต่ฝั่งนี้ค่ะที่มันไม่ปกติก็คือเนี่ยมันมีการปรับตัวลดลงแบบนี้ เขาจะเรียกว่า inverted yield curve นะคะ ซึ่งเจ้า inverted yield curve เนี่ยมันจะส่งผลให้ในเรื่องของการลงทุนปรับตัวลดลง อย่างสมมติว่า two ten Spread นะคะเนี่ยมีการลดลงแน่นอนเลยนะคะ ติดลบแบบนี้ค่ะ มันก็จะมีในเรื่องของความกังวลว่าจะเกิดวิกฤตเศรษฐกิจเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นนะคะในเรื่องของตัวราคาพันธบัตรอ่ะมันก็จะมีการปรับตัวลดลงด้วย มันก็จะไม่ดี ตามลงมาก็คือจะเป็นตลาดหุ้นนะคะ และถ้าเกิดว่า two ten Spread ค่ะ เพิ่มขึ้นนะคะ อันเนี้ย two ten Spread ฝั่งเนี้ยมันเพิ่มขึ้น มันมีการยกตัวยิ่งชันเท่าไหร่ยิ่งสูงเท่าไหร่ นั่นหมายความว่าความกังวลว่าจะมีการเกิดวิกฤตเศรษฐกิจเนี่ยมันลดลงแล้วนะคะ ในเรื่องของตลาดพันธบัตรมันก็จะดีขึ้น ตลาดหุ้นก็จะดีตามไปด้วยนะคะ ซึ่งตรงนี้ถามว่าเราจำเป็นที่จะต้องใส่ใจขนาดไหนนะคะ ตัวเองอะมองว่าเราจำเป็นที่จะต้องรับฟัง เพราะว่านักลงทุนที่เขามาลงทุนในบอนด์ยิวหรือว่าพันธบัตรเนี่ยเขาเป็นนักลงทุนรายใหญ่ เขาก็จะมีที่ปรึกษา มีมุมมองในเรื่องของเศรษฐกิจ แล้วก็ภาพของเศรษฐศาสตร์ที่กว้างกว่าพวกเราที่เป็นนักลงทุนรายย่อยนะคะ ทีนี้เนี่ยการที่มาคิดแบบนี้เพื่อนๆ เออมันอาจจะงงสำหรับมือใหม่ใช่ไหม ไอ้มีเครื่องมือที่ง่ายกว่านั้น บางคนบอกเอาแล้วทำไมไม่เปิดตั้งแต่แรก คือขยายความให้เข้าใจก่อนว่ามันคืออะไรนะคะ อ่ะ เรามาดูกันเครื่องมือตัวนั้นคืออะไร แท้แดน เครื่องมือคืออันนี้นะคะ ก็จะใช้เป็น Fresh Economic Data ซึ่งเวลาที่เราค้นหาเราจะใช้คำว่า two ten Spread ในการค้นหาใน Google ก็ขึ้นแล้ว ตอนแรกอะไอ้ก็คิดอยู่ว่าเออเราจะต้องมานั่งคำนวณตลอดไหม แต่บอกเลยว่าเครื่องมือตัวนี้ง่ายมากๆนะคะเพื่อนๆ ใครที่เป็นมือใหม่ก็สามารถที่จะจับสัญญาณวิกฤตต่างๆได้นะ ไม่ต้องไปนั่งคำนวณแบบเมื่อกี้เลย เมื่อกี้เนี่ยคำนวณให้มันดูยุ่งยากไปอย่างนั้นนะคะ เพราะว่ามันเป็นพื้นฐานนะคะที่เราจะต้องรู้ แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยถ้าเราเปิดมาในอันนี้เพื่อนๆดูนะ ตั้งแต่จุดนี้เลยสีดำที่ไอ้วงไว้นะคะ นี่นะคะ จุดนี้เนี่ยจะเห็นว่าตัวที่เป็นเปอร์เซ็นต์ยิวนะคะ เขาจะใช้เป็นเปอร์เซ็นต์ยิวแล้วฝั่งด้านล่างก็คือจะเป็นปีใช่ไหมคะ มันมีการติดลบค่ะเนี่ยติดลบมาตั้งแต่เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด นะคะ แล้วก็มาลบสูงสุดเนี่ยอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ และก็มีอีกหนึ่งช่วงนะคะ ก็จะเป็นช่วงนี้ด้วย นี่ช่วงนี้อ่าช่วงนี้นะคะก็มีการลงมาติดลบนะคะเนี่ยติดลบสูงสุดอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่สาม แล้วก็มีอีกนะเพื่อนๆ ถ้าเราไปกดดูนะคะเนี่ยเห็นไหมมันจะมีช่วงนี้อีกคือปี สองพัน นี่อีกรอบหนึ่งนะคะเป็นปี สองพันเจ็ด ถามว่าในการที่ two ten Spread มีการติดลบแบบนี้มันเกิดวิกฤตขึ้นทุกครั้งจริงๆไหม การเกิด two ten Spread สิบ ครั้งในตั้งแต่อดีตที่ผ่านมานะคะเชื่อไหมว่ามีวิกฤตที่เกิดขึ้นจริงๆเนี่ยถึง แปด ครั้ง เพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่ามันค่อนข้างที่จะแม่นยำมากๆ เราจะต้องจับตามองนะคะ มือใหม่ใช้งานตัวนี้ได้เลยนะ เข้ามาดูได้ อ่ามาดูกันต่อนะคะ พูดถึงนะคะตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ กันเลย ถามว่าอันนี้มันมีวิกฤตอะไร อ่ะเราขอย้อนกลับไปในช่วงปีนั้น มันมีวิกฤตเกิดขึ้นจริงๆค่ะ เป็นวิกฤตหนี้นะคะ ในช่วงยุคปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ คือตรงนี้เลยที่เพื่อนๆเห็นว่ามันจะมีเนี่ยแถบตรงเนี้ย เนี่ยแถบตรงเนี้ย แถบที่เป็นสีเข้มๆแบบเนี้ยนะคะ เนี่ยไอ้พวกเนี้ยมันเกิดวิกฤตขึ้นจริงๆนะคะ หลังจากที่เจ้าตัว two ten Spread เกิดสัญญาณทั้งหมดเลย เนี่ยเห็นไหม มันเกิดสัญญาณมาตั้งแต่ช่วงนี้แล้ว แล้วเนี่ยมันก็มาเกิดวิกฤตขึ้นจริงๆนะคะ แบบเนี้ย เออนะ เพราะอะไร ปล่อยเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำ ลูกหนี้ไม่จ่ายเงินนะคะ ก็เลยกลายเป็นว่านั่นแหละค่ะ มันเกิดหนี้เสียนะคะ แล้วก็ทำให้เกิดปัญหาฟองสบู่ ทีนี้นะคะ มาถามว่าไอ้ในช่วงปีนี้เนี่ยมันเกิดอะไรอีก จุดนี้นะคะที่เขามีสัญญาณของ two ten Spread ขึ้นมา ตอนแรกนะคะ เขาก็คิดว่ามันไม่น่าจะเกิดปัญหาอะไร แต่เชื่อไหมว่าหลังจากนั้นนะคะ ก็เป็นวิกฤตหนี้ในเอเชีย ซึ่งนะคะหลายๆคนเนี่ยต้องรู้จักคำนี้ค่ะ นั่นก็คือวิกฤตต้มยำกุ้งนะคะ ซึ่งเกิดในประเทศไทยเนี่ยแหละ ที่เป็นสาเหตุหลักนะคะ เนื่องจากว่า เขาไม่สามารถประเทศไทยเนี่ยไม่สามารถที่จะหลุดจากกับดักที่เรียกว่า impossible trinity นะคะ หรือว่าไม่สามารถที่จะใช้ในเรื่องของกระแสเงินทุนที่ไหลเข้าได้อย่างเสรีค่ะ คือไหลเข้าออกเนี่ยมันไม่เสรีอีกต่อไปนะคะ ซึ่งจังหวะนั้นน่ะทางจอร์จโซรอสซึ่งเป็น hedge fund นะคะ ก็ใช้ประโยชน์ตรงนี้แหละ ที่จะเข้ามาโจมตีเงินบาทของบ้านเราอะนะคะ เนื่องจากว่าเขาทราบว่าทางแบงก์ชาติมีเงินสำรองตราระหว่างประเทศอยู่จำกัด ก็เรียบร้อยค่ะ เจอปัญหาที่เรียกว่าวิกฤตต้มยำกุ้งนะคะอ่ะทีนี้นะคะขยับมาค่ะในช่วงนี้กันบ้าง ในช่วงนี้นะคะนี่มันเกิดสัญญาณอีกครั้งหนึ่งในปี สองพัน นะคะ และก็เกิดวิกฤตหนี้ขึ้นค่ะในละตินอเมริกานะคะ ซึ่งมีความคล้ายคลึงกันกับในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ นะคะ แต่ว่าเนี่ยมันมาเกิดขึ้นในช่วงปีนี้ หลังจากนั้นนะคะมีอีกหนึ่งรอบค่ะในช่วงปี สองพันหก นะคะ ที่เกิดสัญญาณเนาะ ปี สองพันหก เกิดสัญญาณไปแล้วนะคะ แต่มันน้อยนะประมาณลบ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง นะคะ ประมาณนี้ ดูซิว่าเท่าไหร่ อ่ะลบลงมานะคะ อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ เนาะ หลังจากนั้นนะคะ ก็เห็นว่าเป็นแถบเข้มๆตรงนี้ที่กินระยะเวลายาวนานนะคะ ตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด ไปจนถึงปี สองพันเก้า เลยนะคะ สำหรับตรงนี้เนี่ยก็เป็นวิกฤตที่เราอ่ะได้ยินชื่อกันมาเป็นอย่างดีนั่นก็คือ ยู เอส Subprime เห็นไหมว่าหลังจากที่มีการเกิดสัญญาณ มันมีวิกฤตที่เกิดขึ้นจริงๆด้วยนะคะ แล้วก็ล่าสุดเลยค่ะเพื่อนๆ มาดูกันนะ เดี๋ยวจะย่อหน้ากราฟให้ดูนะคะ นี่จุดนี้ ตรงนี้นะคะ แอบเห็นว่ามีติ่งเล็กๆนะคะ เนี่ย ลบ ศูนย์จุดศูนย์สาม ลบ ศูนย์จุดศูนย์สาม ตรงนี้นะคะ เนี่ย จุดนี้ มันเล็กน้อยมากๆ เพราะว่าตอนนั้นนะคะ เขาอาจจะไม่ได้กังวลในเรื่องของภาวะเศรษฐกิจ ภาวะเศรษฐกิจนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะ ที่เขามีความกังวล แต่ว่ามันอยู่ในโซนที่น้อย แต่เผอิญว่านะคะ ช่วงที่เกิด เนี่ย วิกฤตขึ้นมาตรงนี้เพื่อนๆจำได้ไหมว่ามันคืออะไร มันคือโควิด สิบเก้า ที่เข้ามานะคะ เนี่ย ก็จะเป็นในช่วงเดือนมกราเลยนะคะ ปี สองพันยี่สิบ นะ เพื่อนๆ แล้วก็ยิงยาวนะคะ ซึ่งตรงเนี้ยเราเห็นกันอยู่แล้วว่ามันไม่ใช่ภาวะของเศรษฐกิจเกี่ยวกับพวกหนี้สินหรือว่าทางการเงิน แต่ว่ามันเป็นภาวะของโรคระบาดนะคะ แล้วก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยมันก็ยังไม่ได้ฟื้นขึ้นมาเท่าไหร่ แต่ว่าตัวหน้ากราฟนะคะของทาง ทู เทน Spread เนี่ยมีการยกตัวขึ้นมา อย่างที่เห็นเลยค่ะว่าพอยกตัวขึ้นมาแบบนี้ตลาดหุ้นก็ดีขึ้นตามไปด้วยนะคะ รวมไปถึงหุ้นในเอเชียด้วย เรามาย่อกันอีกนิดนึงนะคะ นี่ช่วงนี้ค่ะเพื่อนๆ ช่วงนี้เนี่ยมีการติดลบนะคะนี่ ตรงนี้มีการติดลบอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้าช่วงนั้นนะคะก็มันมีความกังวลจากนักลงทุนนะคะ จากกองทุนระดับโลกที่เขากังวลในเรื่องของการเงิน เพราะว่ามีปัญหาเกี่ยวกับการขัดแย้งของยูเครนแล้วก็รัสเซียนะคะ แต่ว่าช่วงนี้มีการปรับตัวขึ้นมาแล้วเนาะ แล้วก็ล่าสุดนะคะ ก็ยังคงเป็นบวกอยู่ค่ะ อยู่ที่ ศูนย์ จุดหนึ่งเก้า ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดเราใช้เครื่องมือตรงนี้ในการเฝ้านะคะ เราก็ต้องมาดูสัญญาณว่าเจ้าตัว two ten Spread เนี่ยรูปทรงของกราฟที่เราเห็นนะคะ แบบเนี้ยมันอยู่ในลักษณะที่เป็น yield curve ปกติ หรือว่าเป็นแบบ invert อ่าถ้าเป็น inverted นะคะ ก็หมายความว่าเราจะต้องระมัดระวัง แต่ก็ไม่ใช่ว่าเราจะเทขายหุ้นออกมาหมดเลยนะ เพราะว่าอย่าลืม two ten Spread เกิดสัญญาณ สิบ ครั้ง มันเกิดวิกฤตขึ้นจริงๆ แปด ครั้ง ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราขายหุ้นออกมาหมดอะนักลงทุนที่เป็นมือใหม่หรือมือเก่าอะก็อาจจะตกรถได้ เออ แต่ไอเชื่อว่าพวกมือเก่าเนี่ยเขาน่าจะมีการดูอะไรพวกนี้ประกอบกันไปด้วยนะคะ ส่วนตัวเองก็ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญอะไรค่ะ ในคลิปนี้เนี่ยฝากให้เพื่อนๆนะคะ ลองไปทำการบ้าน แล้วก็ศึกษาข้อมูลกันดูนะ ไอเชื่อว่ามันเป็นเครื่องมือที่เราสามารถจะใช้ในการเฝ้าติดตามกันได้จริงๆอะนะคะ แล้วก็ส่วนตัวของไอเนี่ย ถ้าหากว่ามันลงมาติดลบแบบนี้นะคะ ในหุ้นตัวที่ดีเนี่ย ไอก็คงจะไม่ได้มีการ take action อะไร อันนี้แชร์ประสบการณ์ของตัวเองนะ ก่อนที่จะจบนะคะ อ่ะ เราจะมาพูดถึงวิกฤตตอนที่เป็นช่วงโควิด สิบเก้า ไปดูย้อนกลับไปดู ช่วงโควิด สิบเก้า น่ะ เพื่อนๆ มันจะเป็นช่วงปี ตรงนี้ปี สองพันยี่สิบ นะคะ ช่วงนี้ ตรงนี้ไอ้มีการ take action ยังไง คือตอนนั้นไอ้มีการถือกองทุนด้วย แล้วก็ถือหุ้นที่มันเป็นหุ้นตัวใหญ่นะคะ ไอ้ก็มีการขายตัวหุ้นที่มันไม่ค่อยแบบไม่ค่อยสดใสนะคะ ออกไปแล้วก็นำเงินเนี่ยไปลงในหุ้นที่มองว่าถ้าหากวิกฤตตรงนี้คลี่คลายนะคะ ก็น่าจะสามารถทำราคากลับขึ้นมาได้ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยเราจะต้องไปดูชาร์ตเกี่ยวกับพวกเศรษฐศาสตร์เพิ่มเติม ซึ่งไอ้ก็มีข้อมูลด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยไอ้จะเอาข้อมูลมาแชร์ให้กับเพื่อนๆอีกทีนึงเนาะ แล้วก็วันนี้นะคะสำหรับใครที่เห็นแบบนี้วิกฤตตรงนี้นะคะ ไอ้ไม่รู้ว่าช่วงนั้นนะเพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปนี้อยู่ในตลาดอยู่หรือเปล่า แต่ไอ้เชื่อว่าเราติดลบกันลงมาเยอะมากนะคะ ในตลาดกองทุนเองอ่ะก็ร่วงมาเยอะเพราะว่าไอ้ลงทุนทางฝั่งของพันธบัตรรัฐบาลด้วยนะคะ ก็ปรับตัวลงมาค่อนข้างมากเหมือนกัน ไอ้ก็ไปเอาเงินที่อยู่ในกองทุนเนี่ยมาใส่ในหุ้น แต่เชื่อไหมคะว่ามันเป็นจังหวะที่ดีมาก พอไอ้ใส่เข้าไปในหุ้นนะคะ มันก็เป็นจังหวะที่ตัวหน้ากราฟหรือ two ten Spread เนี่ยมีการยกตัวขึ้นและ เริ่มที่จะมีการกลับตัวนะคะ แล้วก็ยกตัวขึ้นไปนะคะ ก็เลยกลายเป็นว่าช่วงนั้นอะเป็นช่วงที่ให้ผลตอบแทนที่ดีมาก เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเกิดเราถือหุ้นที่ดีอยู่แล้ว ถึงแม้ว่ามันจะมีสัญญาณของ two ten Spread ขึ้นมาแบบนี้ เราก็ไม่ต้องไปกังวลมากเกินไปนะคะ เราอาจจะเก็บเงินไว้บางส่วน แล้วก็ถือหุ้นตัวนั้นไว้นะคะ เพราะถ้าเกิดเราไปขายหุ้นตัวที่มันดีอยู่แล้วอ่ะ เราไม่รู้เลยว่าหุ้นของเราที่มันดีเนี่ย มันจะปรับตัวลดลงมากแค่ไหน ถ้ามันปรับตัวลงเยอะ เรามีเงินสดเราก็สามารถที่จะเติมเข้าไปได้ แต่ในขณะเดียวกัน สมมุติว่ามันปรับตัวลงไม่เยอะนะคะ แล้วเราไปเทขายหมดเนี่ย มันจะกลายเป็นว่าเพื่อนๆอ่ะขายหมู เพราะหลังจากวิกฤตอะราคามันกลับมาอยู่แล้วนะคะแล้วก็บางทีอาจจะกลับขึ้นมาแรงด้วยนะซึ่งไม่มีใครรู้ได้ในเรื่องนี้เพราะฉะนั้นนะคะคุณอย่าไปตื่นเต้นเกินไปไม่ใช่ว่าเฮ้ยมาแล้วสัญญาณ Two Ten Spread ขึ้นมาแล้วตรงนี้เทขายมันให้หมดไปเลยระวังนะคะอาจจะขายหมูหรือว่าคุณไม่สามารถที่จะแบบขายไปแล้วอะแล้วเราจะไปเก็บราคาตรงไหนอะมันอาจจะไม่ลงมาอีกก็ได้นะคะทีนี้เนี่ยเราอาจจะต้องกลับไปซื้อในราคาที่แพงกว่าเดิมนะเอาเป็นว่าฝากเอาไว้ให้คิดค่ะเพราะว่าเงินของคุณนะคะคุณจะต้องจัดการแล้วก็ manage เอาเองเพราะฉะนั้นนะคะเราไม่สามารถที่จะไปชี้แนะหรือว่าชี้นำอะไรได้นะคะมากกว่านี้เพื่อนๆต้องคิดเอาเองแล้วก็วาง Money Management นะคะว่าเราสามารถที่จะรับการขาดทุนได้มากน้อยขนาดไหนโดยเฉพาะมือใหม่นะคะคุณจะต้องศึกษาให้มากๆเข้าไว้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ฝากเอาไว้เท่านี้หากมีจุดไหนที่เพื่อนๆฟังแล้วงงฟังแล้วสงสัยนะคะก็ต้องขออภัยไว้ด้วยเพราะว่าตัวเองอาจจะไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญในด้านนี้ไอเรียนจบทางด้านของอากีมานะคะก็จะเป็นพวก Agro Industry นะคะก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเศรษฐศาสตร์นะคะแต่ว่าก็ศึกษาด้วยตัวเองแล้วก็อยากจะนำมาถ่ายทอดเพราะไอ้มองว่าตรงนี้เป็นประโยชน์กับนักลงทุนทุกคนมากๆเอาละค่ะสำหรับวันนี้ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับไอแลนด์และก็ทีมงานของ Money Hero พวกเราจะได้มีกำลังใจในการผลิตคลิปและคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไปส่วนใครที่ไม่อยากจะพลาดข่าวสารอัปเดตจากทางช่องก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะคะและหากใครที่อยากจะสนับสนุนพวกเราทีมงาน Money Hero ด้านล่างคลิปนี้ค่ะมีบัญชี Donate อยู่สามารถที่จะคลิกลงไปอ่าน description ใต้คลิปได้เลยรวมไปถึงใครที่อยากจะติดตามไอแลนด์นะคะขอฝากช่องทางในการติดตามด้วยนั่นก็คือ Facebook Fanpage ชื่อว่าทัทิชาเทรดเดอร์และ Instagram ชื่อว่าทัทิชาจตุรบุญค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาของไอแล้วนะคะเพื่อนๆอยากจะให้ไอทำคลิปอะไรอีกนะคะหรือว่าอยากจะให้วิเคราะห์หุ้นตัวไหนเป็นพิเศษอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยค่ะพบกันนะคะในคลิปหน้าลงทุนโดยใช้สติแล้วก็สนุกสนานกับการลงทุนสวัสดีค่ะ